ก็ ขอสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนการ ทำโปรมองนะครับ ฐานเลยนะฮะ ทำโปรมองก็คือ ยังไงล่ะ มาเลยผมจะยกตัวอย่างกับเกม Subway นะครับ ว่า มันหาค่าง่าย แป๊บเดียวก็เจอแล้ว ผมไปยกตัวอย่างกับเกมเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้ มันจะหาค่านานนะครับผม นี่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ จะ ลองกับเกม Subway เลยแล้วกัน อันดับแรกคุณต้องมีตัวเกมแล้วก็ ไฟล์ตัวนี้ครับ หรือถ้าไม่มีไฟล์ตัวนี้ คุณก็จะทำเอาเองก็ได้นะครับ แต่คุณต้องมีโค้ดนะครับ สำหรับทำไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวผม ทำสอนละกันนะครับ อีกหนึ่งนะฮะ แรกนะครับเปิดตัวเกมขึ้นมานะครับ เปิด CE ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการปิดไฟล์แบบDLL ตัวนี้นะครับ โอเค มาดูที่ตัวเกมนะครับแล้วก็จะมี ไอตัวนี้มานะครับ เนี่ยมา ผมจะลองปรับค่าไอตัวแรกก่อนนะครับ กด delete นะครับเพื่อให้มันเปิดนะครับ แล้วหาค่าไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม ที่ตัวเกมมันจะ เปลี่ยนนะครับเวลา ผมจะหาค่าที่ มองตัวละครนะครับ ให้คุณไปพัฒนาใช้กับ เกมอื่นๆนะครับ จะหาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าต้องมีแบบนี้นะฮะผมเจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะถ้าคุณยังไม่เจอคุณก็หาไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็หาอันที่สองอันที่สามอันที่สี่ไปเรื่อยๆแต่ผมเจอแล้วนะครับ ลอง นี่ก็เป็นโปรมองนะครับมองสีนะฮะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนการ ทำเอา อะไรล่ะ เอาโปรเนี่ย เข้า C พัดนะครับ นะ โดย เอาค่าตัวนี้ ไปลงนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอ จบคลิป เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเคเนาะ หวังว่าคงเข้าใจโอ้ยกดผิด โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ